เรื่องอย่างไรเรียกงานศพแบบชาวพุทธ มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีแม่ที่ป่วยหนัก เธอก็ไปดูแลแม่ที่โรงพยาบาล จนกระทั่งแม่ได้เสียชีวิตลงในตอนเช้ามืด เธอก็พาแม่ไปที่วัดตอนสาย ตอนเที่ยงก็สวดพระอภิธรรม บ่าย 3 โมงก็เผา ตอนเช้า 6 โมงก็ไปเก็บเอาเถ้ากระดูก เก็บอัฐิ 10 โมงก็ไปลอยอังคาร ตอนที่ไปลอยอังคารนั้นก็ไม่ได้มีพระไปทำพิธีใดๆ ลูกสาวก็เพียงแค่จุดธูปแล้วก็บอกแม่ว่า แม่ไปเลยนะ ไปตามสบาย ไม่ต้องห่วงใครๆ ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง แม่ไปตามแสงสว่างได้เลย ตอนนี้ไม่มีสังขารให้ต้องทุกข์ทรมานอีกแล้ว ยินดีด้วย และเธอก็โปรยลอยอังคารของแม่จนไม่เหลือ ไม่มีการเก็บเอามาไว้ ทั้งหมดนี้ใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมงเศษๆเท่านั้นเอง เธอบอกว่าเสียค่าใช้จ่ายก็ไม่มากเท่าไหร่ ประมาณ 30,000 เศษๆญาติพี่น้องก็ช่วยกันรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งรวมไปถึงค่าอาหารเลี้ยงพระอีก ส่วนของชำร่วยเพื่อนๆก็ช่วยกันหามา ญาติที่มาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ทำบุญอุทิศให้แม่ที่บ้านก็ได้ เรียกว่าเป็นการจัดงานศพที่เรียบง่ายมาก และหลายคนสงสัยว่าทำแบบนี้จะบาปไหม จะถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนาไหม ที่จริงพระพุทธศาสนาไม่ได้มีข้อบังคับหรือข้อกำหนดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องของงานศพ เพียงแต่ว่ามีความเชื่อว่าวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตไปนั้น ไปสู่สุคติหรือว่าทุคติกันแน่ ขึ้นกับว่าบุญหรือว่าบาปที่ได้กระทำนั่นเอง แต่ถ้าผู้ที่ยังอยู่จะเกื้อกูลผู้ที่จากไปก็ทำบุญอุทิศไปให้ ก็เลยเกิดประเพณีทำบุญอุทิศให้กับผู้ที่วายชน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้วายชนนั้นอยู่ในภพภูมิที่เหมาะกับการได้รับส่วนบุญนั้นหรือไม่ พิธีเลี้ยงพระ พิธีถวายสังฆทาน รวมทั้งการทอดผ้าบังสุกุล ก็เกิดเพราะเหตุนี้แหละ ส่วนเรื่องการปลงศพก็เป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้ว ไม่มีพิธีอะไรมากอย่างมากก็มีธรรมเนียมให้พระมารับผ้าบังสุกุล และพิจารณาอนิจจา ไม่ได้พิจารณาเพื่อผู้วายชนนะ แต่พิจารณาเพื่อผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ คือผู้ที่รับผ้าบังสุกุล จริงๆพิธีกรรมไม่มีอะไรมากมาย ถ้าพูดถึงพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานะ แต่สิ่งที่เราเห็นกันตามประสบการณ์นั้น เป็นพิธีที่งอกเงยขึ้นมาตามประเพณีท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งเดิมทีก็มีประโยชน์อยู่ คือนอกจากการทำบุญอุทิศให้กับผู้วายชน ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อทางพุทธศาสนา ก็ยังมีพิธีที่ช่วยบรรเทาความเศร้าโศกของผู้ที่สูญเสียอีกด้วย การจัดงานศพนั้นจะว่าไปแล้ว ก็เป็นโอกาสในการที่ญาติมิตรจะมาช่วยบรรเทาความทุกข์ของผู้ที่สูญเสียไป คนเรานั้นเวลามีความเศร้าโศกเสียใจ แล้วมีเพื่อนๆมาหา มีมิตรสหายมาเยี่ยม ก็จะคลายความเศร้าโศกเหล่านั้นไปได้อย่างน้อยก็ชั่วระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นก็เป็นพิธีที่ช่วยเตือนใจผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้ตระหนักถึงความไม่เที่ยงของสังขารของเราเหล่านี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องของความเชื่อของศาสนาก็ว่าได้ แต่ก็ไม่ได้มีพิธีที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน และก็เป็นโอกาสรวมญาติด้วย พอมีคนวายชนขึ้นมาที่ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง พี่น้องที่อยู่ไกลๆก็มาเจอกัน ญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่ไกลก็มาพบปะกัน เป็นส่วนที่เสริมเพิ่มเติมตามประเพณีความเชื่อ แต่ตอนหลังเราไม่เข้าใจว่าเป็นพิธีทางศาสนากันไป ไม่ทำไม่ได้ ที่จริงไม่ใช่อย่างนั้น ในสมัยก่อนนู้น พอพระถึงกับมรณภาพก็มีการเผากันในวันนั้นเลย แม้กระทั่งหลวงปู่มั่นท่านก็ทำเช่นนี้กับพระที่เป็นลูกศิษย์ของท่านเองที่ไปจาริกแล้วธุดงค์ด้วยกันนั่นแหละ ที่จริงชาวบ้านเมื่อสมัยก่อนโน้นเมื่อ 30-40 ปีนั้น เขาทำงานศพแค่วันเดียวกัน สวดแค่วันเดียวก็เผาเลย ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าเก็บศพนานไม่ได้ ไม่เช่นนั้นแล้วศพก็จะไม่สวย แต่ในสมัยนี้เขามีโลงเย็นก็เลยเก็บศพไว้ได้นานขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่สวดหลายวันก็เพราะว่าเปิดโอกาสให้ญาติญาติมิตรสหายลูกๆที่อยู่ไกลๆได้มาในงานศพได้ทันเวลา เพราะเดี๋ยวนี้คนไทยเรานั้นเดินทางไปทำงานกันไกลๆมากมาย พ่อแม่อยู่ภาคอีสานลูกๆบางคนอยู่ภาคใต้ก็มี หรือหลานๆบางทีอยู่ภาคใต้ จะมาไม่ทันได้เผาไม่ได้ต้องค้างไว้ก่อนสักวันสองวัน เพราะถ้าหากว่าลูกหลานมางานศพไม่ได้ ก็จะเกิดความเสียใจได้ ทั้งหมดนี้มีความหมายในทางด้านจิตใจ แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของศาสนา พระพุทธศาสนานั้นไม่มีพิธีกรรมอะไรมากมายนัก แต่เดี๋ยวนี้พิธีกรรมได้งอกเงยขึ้นมามาก และคนคิดว่าต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ เป็นบาป เช่นพิธีทอดผ้าบังสุกุล แล้วเดี๋ยวนี้ก็ทำกันแบบเกินเลยไปมากมาย แต่ก่อนทอดผ้าบังสุกุลก็แค่ทอดผ้าผืนเดียวเท่านั้น เดี๋ยวนี้ทอดผ้ากัน 60-80 ผืนก็มี ซึ่งส่วนใหญ่ก็เริ่มต้นมาจากข้าราชการนั่นแหละ งานศพส่วนใหญ่ไม่ใช่เพื่อผู้วายชน แต่เพื่อผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ต่างหากล่ะ นอกจากเพื่อช่วยบรรเทาความเศร้าโศกของผู้ที่สูญเสียในครอบครัวนั้นแล้ว บางทีก็เพื่อหน้าตาอีกด้วย เพราะแขกเหรื่อของเจ้าภาพเป็นข้าราชการนั้นๆบางทีก็มีถึงหัวหน้ากรมกองอธิบดีผู้อำนวยการ หรือบางทีก็มีนายกต่างๆใหญ่ๆกันทั้งนั้น ถ้าจะให้คนใดคนหนึ่งไปเป็นผู้ทอดผ้าบังสุกุล คนอื่นก็จะรู้สึกว่าทำไมไม่เรียกฉันไปด้วย รู้สึกเสียหน้าก็มีก็อาจจะมาต่อว่าเจ้าภาพได้ภายหลังเจ้าภาพก็เลยแก้ปัญหาให้ทอดผ้ากันทั้งหมดเลย ตอนหลังนี้พอประเพณีแพร่หลายไปถึงหมู่บ้านก็กลายเป็นว่า ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านทุกคนถูกเชิญให้มาทอดผ้าบังสุกุลกัน และผ้าที่ทอดนั้นตนเองก็ไม่ได้หามาด้วยตัวตนเองเจ้าภาพต่างหากละเป็นคนหาเอาไว้ให้ คนทอดก็ไม่ได้บุญเพราะไม่ใช่ผ้าที่ตนเองหามา และเสียเวลามากเสียเงินเสียทองอีก เรื่องแบบนี้หลวงพ่อคำเขียนก่อนที่ท่านจะมรณภาพท่านสั่งไว้ในพินัยกรรมว่าไม่มีการทอดผ้าบังสุกุลในงานศพของท่านนะ และหลายคนไม่เข้าใจก็เป็นเพราะว่าต้องการตัดความฟุ้งเฟ้อซึ่งไม่มีประโยชน์อะไร เวลาจัดงานศพหลายคนไม่เข้าใจความหมาย ก็เลยทำกันตามประเพณีอย่างไม่ได้พิจารณาอะไร เช่น จะสวดศพต้องสวดเลขคี่เป็น5 วันบ้าง3 วันบ้าง จะมาสวด4 วันไม่ได้ถ้าสวด4 วันก็ต้องนิมนต์พระเทศอีก2 จบ2 เที่ยว พอบางรายเขาบอกว่าสะดวก4 วันทางวัดก็ทักท้วงว่าไม่ได้ที่จริงในชนบทหรือว่าแต่ก่อนนั้นไม่มีกำหนดวัน จะ1 วัน 2 วันก็ได้ทั้งนั้นแต่เดี๋ยวนี้เราไปหลงกับประเพณีพิธีกรรมมากขึ้น ต้องสวด3 วัน 5 วันและสวดเลขคี่ด้วย สวดเลขคู่ไม่ได้นะ จะสวดเลขคู่ต้องแก้เคล็ดด้วยการนิมนต์พระสวด2 จบอย่างนี้ก็เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนแล้ว กลายเป็นความหลงงมงายไป ยึดติดในประเพณีเรียกว่าเป็นศีลพัตตปรามาสอย่างหยาบๆก็ให้เข้าใจความหมายที่ว่าเราจัดงานศพก็เพื่ออะไร เพื่อทำบุญอุทิศให้กับผู้ที่วายชน ซึ่งจะทำเมื่อไหร่ก็ทำได้ไม่ใช่เฉพาะทันทีที่ผู้วายชนจากไป จะสวดวันเดียวหรือว่าไม่กี่วันก็ได้ แล้วไปทำบุญทีหลังก็ยังได้อีก ส่วนการจัดงานศพหลายๆวัน ก็ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของประเพณีความเชื่อทางศาสนานะ แต่เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาไม่ทัน หรือบางทีอยากจะมาร่วมงานศพแต่ถ้าจัดงานวันเดียวก็เป็นวันที่ไม่ว่างแล้ว ถ้าจัดหลายวันเขาจะได้จัดเวลาในวันที่ว่างๆมางานศพได้แล้วเขาได้มางานศพเขาก็สบายใจว่า ได้ช่วยเหลือผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ในกลุ่มนั้น ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณแก่เรา หรือได้ตอบแทนบุญคุณของผู้ที่จากไป ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เราเข้าใจความหมายหรือจุดมุ่งหมายของประเพณีแต่ละอย่าง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วไม่เกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนา แต่ก็มีประโยชน์อยู่ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจมันก็จะกลายเป็นการสร้างปัญหาให้เกิดขึ้น เช่นต้องมีของชำร่วยไหม ก็ไม่จำเป็น ไม่มีของชำร่วยก็ได้ ไม่ใช่งานแต่งงาน แต่ประเพณีของชำร่วยเราต้องรู้ว่ามันมีที่มาที่ไปเมื่อ100 ปีก่อนนู้น เริ่มต้นจากการแจกหนังสือในสมัยรัชกาลที่ 5 เพราะกรมหลวงดำรงราชานุภาพ ในตอนนั้นท่านเป็นนายกราชบัณฑิตสภา ท่านเห็นหนังสือเก่าๆมีมากมาย อยากที่จะสืบทอดรักษาของเก่าเอาไว้ ก็เลยออกอุบายว่า ให้เจ้าภาพพิมพ์หนังสือเหล่านี้แหละ ไปแจกในงานศพ เช่น เรื่องสามก๊ก ราชาธิราช พระนนท์คำฉัน เรื่องเหล่านี้ถ้าไม่พิมพ์แจกในงานศพก็จะสูญหายไป แต่ว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านฉลาด ท่านก็ชวนเจ้าภาพ ซึ่งแต่ก่อนนั้นเป็นขุนนางว่าให้พิมพ์หนังสือแจกสิ จะเป็นบุญเป็นกุศลให้กับผู้ที่วายชนอีกด้วย หนังสือเก่าๆที่ตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้ ตั้งแต่ที่เขียนในสมัยรัชกาลที่ 1 มาถึงเราทุกวันนี้นั้น ก็เพราะว่าประเพณีการแจกหนังสือในงานนี้นั่นแหละ แต่ตอนหลังคนไม่ค่อยชอบอ่านกันเท่าไหร่แล้ว เจ้าภาพทำไปก็ไม่มีคนอ่าน มีแต่พวกพ่อค้าของเก่ามารับไปขายเสีย บางรายก็เลยเปลี่ยนเป็นการแจกซีดีบ้าง หรือไม่ก็แจกของอย่างอื่นบ้าง ตอนหลังๆก็ต้องหาของแพงๆ อย่างเช่นถ้วยโถโอชามแก้วน้ำอะไรต่างๆเหล่านั้นมาแจกให้สมกับฐานะในครอบครัวของผู้วายชนนั้น ที่จริงแล้วเรื่องการแจกของหรือของชำร่วยนั้น ในงานศพนี้เราไม่เน้นเรื่องการสมเกียรติ แต่ที่จริงควรเน้นเรื่องความสมของธรรมะ ในงานศพหลวงพ่อคำเขียนนั้น หลายๆคนก็อยากให้สมเกียรติ แต่ก็บอกว่าสิ่งสำคัญก็คือการจัดให้สมกับธรรมะ สมกับธรรมะของหลวงพ่อ ท่านสอนเรื่องความเรียบง่าย ก็จัดให้มันเรียบง่ายเข้าไว้ ไม่ต้องมีการพระราชทานเพลิงศพ จัดงานศพไม่เกิน 15 วัน ไม่มีการทอดผ้าบังสุกุลอีกด้วย เหตุผลอย่างที่ว่ามาแล้วนั้น และสวดเป็นภาษาไทย อภิธรรมก็จริง แต่สวดเป็นภาษาไทย เหล่านี้มีความหมาย มีจุดมุ่งหมาย ไม่เกี่ยวกับประเพณีพิธีกรรม ที่เราทำกันแบบงมงาย โดยที่ไม่รู้ว่าบางอย่างนั้น เป็นของที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เอง เช่นการทอดผ้าบังสุกุล 60 ผืน 80 ผืน 100 ผืน เหล่านี้ เพิ่งเกิดมาไม่กี่ปีนี้เอง แม้กระทั่งการนุ่งผ้าใส่เสื้อสีดำสีขาวก็เป็นประเพณีที่เพิ่งมีมานี่เองในสมัยก่อนไปงานศพนั้นใส่เสื้อสีอะไรไปก็ได้เป็นประเพณีไทย แต่ตอนหลังประเพณีของชนชั้นกลางก็ต้องทำให้สวยหรูให้เป็นระเบียบก็ต้องใส่ชุดดำเข้าใจกันได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นงานศพนั้นถ้าเราเข้าใจจุดมุ่งหมายนอกจากจะไม่สร้างภาระให้กับลูกหลานแล้วก็ยังช่วยกันส่งเสริมธรรมะอีกด้วยโดยเฉพาะปัจจุบันงานศพสิ้นเปลืองมากบางทีปัจจุบันสวดในกรุงเทพ3 วันใช้เงินเกือบแสนเฉพาะสวดอย่างเดียวหรือเฉพาะงานในวัดเท่านั้นนะ ไม่รวมค่ารถค่าโลงค่าใช้จ่ายอื่นๆซึ่งไม่จำเป็นต้องเสียเงินมากถึงขนาดนั้นถ้าเข้าใจสาระแล้วไม่ต้องสวดเลยก็ได้ไปทำบุญเอาวันหลังเผาวันนั้นเลยไม่ต้องมีของชำร่วยแจกก็ได้ ไม่ต้องมีการทอดผ้าบังสุกุลก็ได้ ถ้าเข้าใจสาระไม่ผิดหลักพระพุทธศาสนาแต่เป็นพิธีกรรมเพื่อช่วยเยียวยาความทุกข์ความเศร้าโศกของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่และเพื่อช่วยทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีกันด้วยแต่ปัจจุบันนี้งานศพก็อาจจะไม่ได้ทำหน้าที่นั้นก็เป็นได้ เพราะเป็นเรื่องของพิธีกรรมไปมากขึ้นเรื่อยๆก็ให้พวกเราทราบกันเอาไว้นั่นเองจากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะนี้เป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ